ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ อันนี้ยังโสดหนึ่งกระบอกนะครับ อันนี้ทำเสร็จล่าสุดนะครับ กระบอกนี้จะเป็นประดู่ทั้งลำนะครับ จะติดกระพี้นิดหน่อยนะครับ กระพี้นิดหน่อยลวดลายกระพี้นิดหน่อยนะครับ ประดู่ทั้งลำนะครับตัวนี้เนาะ แกะลาย checker นะครับตรงคอนะครับกระโจมมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นรางไม้ธรรมดานะครับรางไม้ไม่ได้ฝังทองเหลืองนะครับรางไม้ขนาด หกมิลนะครับใส่ลูก สี่ถึงห้า มิลนะครับตัวนี้เนาะ ไกเซฟนกนะครับ ชักอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับตัวนี้ ชักเจ็ดสิบทิ้งไปห้าสิบนะครับตัวนี้นะครับ ล่องรางหกมิลนะครับใส่ลูกห้ามิลได้นะครับ ตัวนี้ยางที่แถมไปก็จะเป็นยางนี่นะครับยางสิบสองมิลรูเล็กนะไปรูธรรมดานะรูห้ามิลนะครับ สิบสองมิลรู ห้ามิลนะครับ ปีกแกะลายนะครับรูสไลด์นะครับปีกแกะลายนะครับ แล้วก็ยิงตัวนี้เนาะ นะครับยิงลายเข้าไปเนาะ ตัวนี้นะครับ จะเป็นร่องลงไปนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องกลัวหลุดลอกนะครับตัวนี้เนาะ ครับสำหรับปีกแกะลายนะครับ ปีกแกะลายห้าสิบห้าเซนนะครับปีกกว้างยางตึงนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับเทสแล้วนะครับ ความแม่นก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เนาะ เหลืออีกเปอร์เซ็นต์เดียวก็ประมาณอยู่ที่การตัดยางนะครับตัดยางหรือว่ามัดยางเนาะ ตัวนี้เนาะอยู่ที่การเราตัดยางมัดยางให้ได้ นี่เนาะ ความพอดีกันนะครับทั้งสองฝั่งก็จะออกมายิงไม่ออกซ้ายออกขวานะครับ ครับ ดูทั้งลำนะครับลายนะครับดูลายลวดลายนะครับสวยๆนะครับ รางนะครับ ลวดลายรางเนาะสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นลงน้ำมันนะครับ ทิกออยนะครับกึ่งเงากึ่งด้านนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับไม้ประดู่นี้ถ้าลงน้ำมันทิกออยจะสวยนะครับลายจะโชว์นะครับลายจะขึ้นเนาะ ลายจะขึ้นนะครับ นะครับ แกะลาย checker นะครับ กันลื่นได้นะครับ ลึกๆนะครับลาย checker นะครับตัวนี้ ลักษณะการฝังรางก็แนบนะครับ ฝังรางฝังไม้ฝังรางกับ พันท้ายนะครับแนบนะครับตัวนี้ กระชับนะครับ ตัวนี้ยึดอยู่สามจุดนะครับยึดรางไอ้ติดกับพันท้ายนะครับสามจุดเนาะ นะครับแน่นๆเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ การยึดก็ยึดปีกก็สี่จุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ครับยังโสดยังว่างนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับช่างมณเฑียรนะครับหรือแอดไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับ ครับ วันนี้วันที่เจ็ดนะครับเจ็ดเมษายนนะครับตัวนี้เนาะ สองกระบอกที่ผมโพสต์ไปที่ว่าว่างนั้นก็ลูกค้าก็ เอาไปแล้วนะครับ สั่งจองไปเรียบร้อยนะครับส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับสองกระบอก ที่ผมโพสต์ไปวันที่สามนะครับสามเมษายน ก่อนหน้านะครับ กระบอกนี้ทำเสร็จ ทำเสร็จเมื่อวานเนาะเรามาโพสต์วันนี้นะครับตัวนี้เนาะ ประดู่ทั้งลำนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับไปแกะลายนะครับพิเศษแล้วนะครับแถมยางให้สองเส้นนะครับ สามพันเจ็ดร้อย เนาะ ค่าจะส่งสองร้อยนะครับ สามพันเจ็ดร้อย นะบวกค่าจะส่งอีกสองร้อยก็เป็น สามพันเก้าร้อย นะ เลขสวยๆนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทครับ นี่ครับลายเช็คเกอร์เนาะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ หน้าไม้ เชียงรายนะครับ เพิ่มมิติเข้ามานะครับเนาะ ถ้าไม่แกะมันก็จะดูเรียบๆไปนะครับ ตัวนี้แกะลายมันก็จะเพิ่ม เพิ่มมิติมาเนาะเพิ่มความสวยงามมาอีกนิดนึงนะครับ แก้มนะครับแก้มหยดน้ำนะครับฝั่งเดียวนะครับตัวนี้เนาะ สำหรับลูกค้าที่ถนัดขวานะครับ แก้มก็จะอยู่ฝั่ง ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาคนยิงคนยิงนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ตัดท้ายตรงนะครับตัดท้ายตรงเนาะเล็งง่ายๆนะครับตัดท้ายตรง สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบท้ายตรงนะครับ ท้ายตรงๆเลยนะครับตัวนี้เนาะ กระพี้มีติด ฝั่งเดียวครับนิดเดียวนะครับตัวนี้เนาะกระพี้นะครับเพิ่มลายนิดนิดหน่อยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะสวยนะครับกระบอกนี้สวยเนาะ ก็ลูกค้าท่านไหนก็สนใจก็ทักมาด่วนเลยนะครับ ช้าก็ ช้าอดนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับพิเศษนะครับปีกแกลายนะครับเนาะ เล่นงานสะพานได้นะครับใส่ยางสองสามเส้นได้สบายนะครับ เพราะว่ารางผม ไอ ปัดอยู่ที่ สามสิบนะครับความโตเนาะ ความโตสามสิบแล้วก็ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าเซนนะครับ เนาะ ประมาณสามสิบ สามสิบสาม สามสิบสี่เนาะ ความนี่เนาะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับตัวนี้เนาะ ความโตสามสิบมิลนะครับตัวนี้ สามสิบกว่านะตัวนี้นะครับเพิ่มความแข็งแรงมานะครับ รับยางได้หลายเส้นเลยนะครับสำหรับนี่เนาะชักอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ ถ้าชักยาวกว่านี้ก็ ถ้าเพิ่มยางหลายเส้นก็อาจจะมีปัญหาตรง ไอ้รางเนาะ แต่ถ้าชัก ใกล้ลงมาก็จะลดลดปัญหาได้นะครับรางคดงออะไรเนี่ยครับ ตัวนี้รับสบายๆนะครับแค่สองเส้นนะครับ ความโตมาตรฐานอยู่แล้วนะครับเนาะ โตสามสิบมิลครับ ลึกสามสิบกว่านะสามเกือบสามสิบห้านะครับ ความสูงเนาะความสูงของรางนะครับ ครับ ลายสวยมากนะครับลาย ลายประดูนะครับลายตัวรางนะครับ แข็งแรงนะครับประดูนะครับ เรียวปลายนะครับ ตัวนี้ก็โตมาครับเรียวปลายนะครับ ช่วงบนนี่ก็จะจะเรียวนะครับจะเรียวให้เล็ก ก็จะเริ่มมาใหญ่ใหญ่ตรงไอ้ตรงช่วงปีกนะครับ ตรงนี้ก็จะแข็งแรงครับโตช่วงไอ้ ช่วงนี้ครับเป็นจุดสำคัญเนาะ สำหรับหน้าไม้ยิงปลานะช่วงระยะ ดึงยางนะครับตัวนี้ต้องต้อง ต้องใหญ่นะครับต้องแข็งแรงนะครับ ครับ ไก่เซฟนะครับเทสแล้วนะแม่นๆนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ นี่ครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองโลครึ่งนะครับตัวนี้เนาะชั่งมาแล้วนะครับ ประมาณสองโลครึ่งนะครับไม่หนักนะครับ เพียวๆนะครับ เพียวนะครับ นี่ครับ จับกระชับมือนะครับเพียวๆเลยนะครับเพียวๆเล็งง่ายนะครับสำหรับ ทรงกำคอนะครับ ค่อนข้างที่จะเล็งง่ายนะครับ ตามความคิดผมนี่กำคอจะเล็งง่ายขึ้นไวนะครับ เล็งง่ายกว่าทรงไอ้มือสอดนะครับ ทรงมือสอดผมก็ทำเนาะแต่ว่าพูดถึง การยิงมือไอ้กำคอนี่จะ ตรงนี้จะเล็งง่ายกว่านะครับเวลาประทับแก้มเนาะ จะเล็งง่ายยิงง่ายกว่านะครับ ว่าทรงมือสอดมันจะมี action หลายแบบเนาะเป็นโค้งเป็นเว้าตรงนี้อาจจะ เวลาเราเล็งถ้า ถ้ายังไม่ชำนาญมันก็จะ ดูขัดๆนะครับ ตรงแก้มเราเล็งนะครับ แต่กำคอนี่มันมาตรฐานแล้วนะครับมันจะเนียนอยู่แล้วนะครับเรียบๆไปนะครับ เนี่ยประทับแก้มมันจะง่ายนะครับ สำหรับเล็งรางนะครับ ครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ มีผลงานก็มา นำเสนอเรื่อยๆนะครับ ครับโพสต์เรื่อยๆนะครับ ครับสนใจก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับสำหรับกระบอกนี้ ยังว่างยังโสดนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ